สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pick the Storytelling นะฮะ วันนี้ก็มาแล้วนะครับผมกับการรีวิวหูฟังเจ้า Marshall Monitor สอง Noise Cancelling นะฮะ โดยสเปคคร่าวๆเนี่ยจะเป็น Active Noise Cancelling นะครับผมก็คือการตัดเสียงรบกวน แล้วก็ up to สามสิบ ชั่วโมง ก็คือสามารถใช้ได้ สามสิบ ชั่วโมง แล้วก็ สามสิบ ชั่วโมงนี้ก็เป็น wireless charge เป็น wireless ด้วย มีบลูทูธ แล้วก็สามารถใช้ OK Google ได้นะ ส่วนของ Apple ก็จะ support ด้วยนะฮะ ก็สามารถใช้ Siri ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น Active Noise Cancelling ก็คือตัดเสียงรบกวน แล้วก็อันนี้เป็น Iconic Sound ก็คือเอกลักษณ์เฉพาะของ Marshall นะครับ อันนี้ก็คือ สามสิบ ชั่วโมง ก็คือสามารถใช้ได้ สามสิบ ชั่วโมงเลย แล้วก็ Iconic Design ก็คือออกแบบอะรูปลักษณ์ของดีไซน์ของ Marshall นะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายคือ Voice Assistant นะครับ ก็คือ ก็คือสามารถเรียกใช้งาน Siri แล้วก็ OK Google ได้นะครับ จากการที่ผมเนี่ยไปเก็บข้อมูลจากการใช้งานจริงมา หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่า เจ้าตัวนี้มีดีอย่างไร แล้วก็เจ้าตัวนี้เหมาะกับคุณหรือเปล่า ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีว่า เจ้าของที่อยู่ข้างในเนี้ย ในกล่องเนี้ยมีอะไรกันบ้างนะ อย่างแรกก็เป็นหูฟังนะครับผม แน่นอนครับซื้อหูฟังมาต้องได้หูฟังแน่นอนละ ก็เป็น Marshall Monitor สอง Noise Cancelling นะฮะ เป็น Wireless ตัวนี้ อย่างที่สองถุงผ้านะผม เจ้าตัวนี้เป็นผ้ายีนนะ ความยืดอ่ะค่อนข้างดีเลย แปะโลโก้ Marshall ตรงนี้มาให้ด้วย ตัวที่สามนะครับ นี่ก็เป็นสายที่เอาไว้ต่อกับเจ้าหูฟังนะผม ซึ่งไม่ได้ใช้นะครับ ชิ้นต่อไปก็เป็นนี่ครับ สายชาร์จเป็น Type C นะครับของหูฟัง ส่วนนี้ก็จะเป็นแผ่นคำเตือนในการใช้งานนะครับ เป็นสีขาว สุดท้ายนี้ก็เป็น Quick Start Guide นะครับ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะ ต่อไปเราจะมาดูตัวหูฟังกันนะครับ โดยลักษณะหูฟังนะผมก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบนิ่มแล้วก็เป็นแบบยืดได้นะผมสามารถดึงตัวนี้ได้ออกมานะ ปรับให้เหมาะกับคนแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็สามารถพับได้ พับได้ บิดได้ ถึงจะบิดไม่สุดแต่ว่าพับได้บิดได้งอได้นะครับ ทำให้เนี่ยไม่เปลือง ไม่เปลืองเนื้อที่ในการเก็บนะฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้ดูนะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ รูดขึ้น บิด หมุน บิดหมุน สองด้าน ให้นี้มาชนกัน นี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือการเก็บ แล้วก็เอาใส่ในถุงได้เลย ประมาณนี้ อันนี้คือการเก็บแบบ Official นะ แต่ว่าเวลาผมเก็บอะ ผมจะเก็บอีกแบบหนึ่ง ก็จะเป็น อย่างนี้แหละ แล้วก็พับ แล้วก็พับแค่นี้พอ แค่เนี้ย แค่พอหลวมๆพอ เพราะว่าในถุงเนี้ยมันใหญ่มาก เราไม่จำเป็นต้องแบบพับตามมันให้มันเต็มก็ได้ เราพับแค่เนี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะเซฟพวกข้อต่อหรือว่า พวก เอ่อ ไอ ไอที่งออ่ะ มันน่าจะเซฟได้มากกว่าพับแบบนั้น <laughs> แต่ก็แล้วแต่นะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ ก็หูฟังตรงนี้ก็จะมีปุ่มกดอยู่ สามจุด สามจุด ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า ปุ่มตรงซ้าย ด้านซ้ายนะผมจะเป็น อ่า Active Noise Cancelling กด ค้างเพื่อปิดกับเพื่อเปิด กด หนึ่งครั้ง เพื่อสลับโหมด นะครับ จะเป็น On กับ Monitor นะครับผม ถ้าต้องการจะปิดต้องกดค้างนะฮะ ต่อไปจะเป็น M button นะครับ เจ้าตัว M button เนี่ยจะอยู่ที่เราตั้งนะครับว่าเราจะตั้งเป็นแบบไหน อย่างเช่น ตั้งเป็นเรียก Siri เรียก Google Assistant แล้วก็เป็นการปรับ Equalizer นะครับผม ทำได้สามอย่าง ต่อไปปุ่มสุดท้าย ตัวนี้เรียกว่าเป็นปุ่มไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะ อ่า การเปิดปิดเครื่องก็ใช้ปุ่มนี้นะครับผม ก็คือกดค้าง ห้า วิ ปิดเครื่อง แล้วก็ถ้าเปิดเครื่องแล้วก็กดค้าง สาม วิเพื่อจะปิดเครื่อง การดันขึ้นเป็นการเพิ่มเสียง การดันลงเป็นการลดเสียง ปัดไปทางข้างหน้า เป็นการเลื่อนเพลงถัดไป แล้วก็ปัดกลับมาข้างหลังก็คือเป็นการ ย้อนเพลงนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มการใช้หูฟังข้างต้นกันดีกว่า ก็นี่ครับ อย่างแรกก็เปิดเครื่องมาก่อนในการกดปุ่มตรงนี้ สีทองเนี่ย กดลึกนะ ค้างไว้ ห้า วิ แล้วไฟจะขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหม อ่ะ อันนี้คือไฟขึ้น ไฟขึ้นแล้วมันกำลังแพริ่งกับ เอ่อ มือถืออยู่ ตอนนี้ก็ แพรเรียบร้อยละ โดยที่เราใช้นะ เป็นแอป Marshall ตัวนี้นะ สามารถโหลดได้ใน Google Play แล้วก็ App Store อันนี้จะเป็นหูฟังที่ผมเชื่อมต่อนะครับ นี่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นการปรับ อี คิว ตอนนี้ผมปรับไปที่ล็อกนะ อันนี้ก็จะเป็น อันแรกก็จะเป็นของ Original อันนี้ก็จะเป็นของ Pop ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะ ว่าจะฟังแบบไหนก็จะมี Custom Rock Folk Pop Hip Hop Electronic Jazz นะครับ แต่ผมก็เอาไว้ที่ Pop เหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมฟังเพลง Pop โอเค ต่อไปนี้ครับจะเป็นโหมด Noise Cancelling นะฮะ อยู่ตรงนี้จิ้มเลย อ่ะ อันนี้คือ on ก็คือเปิด Noise Cancelling เรียบร้อย อันนี้คือโหมด Monitor ก็คือจะเป็นโหมดที่ฟังเสียงรอบข้างนะครับ ก็คือเวลาเราวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย เราไม่อยากจะเปิด Noise Cancelling แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็เปิดตัวนี้ได้ โดยการเพิ่มลดเนี่ยก็เพิ่มอย่างนี้ อันนี้คือเปิด สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเปิด ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย คือเปิดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมปรับไปที่ หกสิบ ต่อไปก็เป็นโหมด off โอเคครับ ต่อไปเราจะมาเซตค่ากันนะฮะ โดยกดที่จุดสามจุดตรงเนี้ย ปึ๊บ แล้วกดที่ about อันนี้คือเป็นการเช็คเฟิร์มแวร์นะว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เฟิร์มแวร์อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม นะครับ เป็นเฟิร์มแวร์ปัจจุบันเลย ต่อไปเป็น M button ก็คือเป็นการเซตนะครับ ปุ่ม ก็จะมี Equalizer นะครับ ก็คือปรับ ปรับโหมด อันนี้เป็น OK Google ก็โหลดแอป Google มา หรือว่าปรับอีกอันนึงก็คือเป็นเรียก Siri นะฮะ ของ Apple ต่อไปนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Noise Cancelling ครับที่อธิบายไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Equalizer ก็คือ อันนี้ก็อธิบายไปแล้วเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็น Auto Off Time ตั้งเวลาปิดนะครับ จะสามารถตั้งได้สูงสุด สองชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Rename ก็คือเราสามารถตั้งชื่อหูฟังตัวนี้เป็นของของเราเองได้นะ ตัวท้ายก็จะเป็นการ forget ก็คือกดกดลืมนั่นแหละ เผื่อแบบเวลามีการชาเอ่อการเชื่อมต่อมีปัญหาก็กดตัวนี้ได้ แล้วก็กดเชื่อมต่อใหม่ นี่ก็จะเป็น sound ไม่มีอะไร ก็คือเป็น sound เป็น power กับ media control ก็คือเป็นเสียงเฉยๆเวลาเราปิดหรือเปิดเจ้าตัวหูฟังนะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นการทดสอบ อันนี้เดี๋ยวผมจะขอทดสอบในห้องก่อนนะ ในห้องที่ตอนนี้เสียงบรรยากาศก็ไม่ค่อยดังมากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะลองฟังกันที่ว่าเจ้าตัวนี้เวลาเปิด Noise Cancelling ในบริเวณที่ห้องเนี่ยเงียบๆ ไม่ค่อยดังมากขนาดเนี้ย จะตัดเสียงรบกวนได้ดีหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้เราปิดเสียงโหมด Noise Cancelling มาอยู่นะ เดี๋ยวขอเอาไอ้เจ้าเนี้ยใส่หูก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิด Noise Cancelling ก่อนนะฮะ เปิดเลย
ต่อไปเราจะเปิดโหมด Monitor นะครับ เพิ่มความดังขึ้นนะครับ เก็บเสียงรอบข้างได้มากขึ้น ลดลงนะฮะ ปรับเป็นเปิดเหมือนเดิมนะครับ ต่อไป off นะฮะ ต่อไปปรับ on เหมือนเดิมครับ แล้วก็ ตัวตัว equalizer นะครับ ตอนนี้ผมตั้ง ตัว M ตัว M ที่ผมฟังเนี่ย เป็น equalizer นะฮะ เปลี่ยนโหมดโดยการกดตัว M นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาฟังเพลงกันดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นการทดสอบโดยการเปิดเพลงนะฮะ เราจะปรับที่ ความดังตัวแรก สามสิบ ก่อนนะ ต่อไปจะปรับเป็น ห้าสิบ นะ ต่อไปเป็น หกสิบห้า ต่อไปเป็นหนึ่งร้อยนะครับ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่า เฮ้ย ในห้องอ่ะมันก็ กลบได้ดิ เดี๋ยวเราลองไป test ที่หน้าถนนนะครับ เดี๋ยวจะขอตัดไปที่ insert หน้าถนนนะครับ ตัด นี่ก็เป็นการ test ตัว Noise Cancelling ของหูฟัง Marshall นะครับ Monitor สอง ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่า เสียงมันจะออกมาเป็นยังไง เมื่อกี้มา test รอบนึงละ แต่ว่าตัวแจ็คต่อไมค์ผิดพลาด เลยต้องมา test อีกรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยกันนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นอ่ะ เราอยู่ข้างถนนเลย สถานที่จริงๆก็มันมันก็ไม่ห่างนะ แต่ดูจากในกล้องอ่ะ มันจะดูห่างมากเลย จริงๆมันไม่ห่างเลยประมาณ ประมาณไม่ถึงสิบเก้าก็น่าจะขึ้นถนนละ โอเค เดี๋ยวลองลองมา test กันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตใส่เจ้านี่เข้าหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ใส่ไปแล้วนะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในการ test นะฮะ อันนี้คือแอปของ Marshall นะเป็น Marshall ที่เอาไว้ควบคุมนะครับ ตอนนี้เราปิดโหมด Noise Cancelling อยู่นะฮะหรือว่าปิด off ไว้อยู่ เดี๋ยวขออนุญาตไว้ด้านนี้ด้วย อ่ะแสงน่าจะเข้าด้านนี้มากกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดโหมดที่ชื่อว่า Monitor ก่อนนะครับ โหมด Monitor นี้จะเป็นโหมดที่เอ่อเอาไว้เก็บเสียงรอบข้างนะฮะเวลาเดินไปไหนมาไหน ตอนนี้ความเข้มอยู่ที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือจะเก็บหมดเลย เสียงก็ประมาณนี้ฮะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดโหมดของ Noise Cancelling นะฮะนี่ก็คือการเปิดโหมด Noise Cancelling นะฮะ ไม่รู้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าว่ามันมันได้ยินหรือเปล่านะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะ test การเปิดเพลงนะฮะอันนี้เราเปิดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun.
ปรับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
To the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak A single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding.
ปรับเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
'Cause you got me holding, holding.
ต่อไปจะปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
'Cause you got me holding. And I'll be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
โอเค เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแนวเพลงบ้างดีกว่านะครับ อันนี้ปรับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการทดสอบการตัดเสียงรบกวนของ Marshall Monitor สอง Noise Cancelling นะ คิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม เดี๋ยวขอตัดไปที่รีวิวครับ ก็หวังว่า ทุกคนจะได้รับอะไรดีๆนะ จากการดูการ test เมื่อกี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนความคิดเห็นของผมนะ ผมคิดว่าหูฟังตัวนี้ยังตัดเสียงรบกวนได้ไม่ดีพอนะครับ ถ้าเทียบกับในราคาที่ต้องจ่ายไป แต่ด้วยรูปลักษณ์หรือว่าดีไซน์เนี่ย เสียงที่ได้เนี่ย ผมว่ามันคุ้มค่าที่จะใช้นะ แล้วก็เรื่องแบต แบตก็ดี อยู่ได้ที่ สามสิบ ชั่วโมง ซึ่งแน่นอนครับ วัตถุประสงค์ที่ผมซื้อมาตั้งแต่แรกเนี่ย ผมซื้อเพราะว่าสเปคของมันที่มันบอกว่าสามารถใช้ได้ สามสิบ ชั่วโมง เพราะด้วยปัญหาของผมเนี่ย เวลาผมนั่งรถไปไกลๆเนี่ย หูฟังอ่ะ มันค่อนข้างที่จะหมดไว เพราะว่าผมใช้เวลาในการเดินทางประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะ ก็เลยสนใจหาหูฟังไวเลสดีๆสักตัวหนึ่ง ประจวบเหมาะกับการที่ว่า เออ ช่วงเนี้ย เจ้าตัวเนี้ยมันออกมาพอดีนะครับ ก็เลยสนใจ แล้วก็ด้วยชั่วโมงที่บอกอ่ะ มันสามารถใช้ได้ สามสิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งจากที่ผมไปพิสูจน์มาแล้วเนี่ย หนึ่งอาทิตย์เนี่ยที่ผมใช้อ่ะ ผมใช้เต็มๆเลยนะ หนึ่งอาทิตย์ ใช้ประมาณวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง มีพีคๆสุดก็ สี่ ชั่วโมง สองวัน ก็แบตอยู่ที่แคปได้ตอนนั้นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ยังถือว่ายัง ยัง ยังได้อยู่อะ ยังได้เยอะอยู่นะครับ อ่า สำหรับใครที่จะซื้อหูฟังตัวนี้ก็ฝากรีวิวนี้ไว้เป็นพิจารณาด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้หูฟังตัวนี้ หรือว่าอยากซื้อนะ ตอนนี้หูฟังตัวนี้ยังไม่มีขายนะ ก็ต้อง พรีออเดอร์จากต่างประเทศเข้ามา เพราะว่าตอนนี้ที่ไทยยังไม่นำเข้ามาขายนะครับ ตัวนี้ผมก็ พรีออเดอร์มาในราคาที่ค่อนข้างเจ็บอยู่นะ บวกกับภาษีด้วยแล้วเนี่ย โอ้โห เจ็บมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าขาดเหลืออะไรก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะ เพราะว่านี่ก็เป็นการทำรีวิวครั้งแรกนะ แล้วก็เป็นครั้งที่คิดว่าทำนานที่สุดละ เก็บตัว test เนี่ยนานที่สุดละ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อ๋อ แล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณกลุ่ม We Love Marshall ด้วยนะครับ ซึ่งในนั้นก็มีพี่ๆที่ให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีมากนะ ก็ใครที่มีลำโพงหูฟัง Marshall แล้วก็ใครที่สนใจเจ้าแบรนด์ Marshall เนี่ยก็สามารถจอยกลุ่มกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไปข้างล่างให้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เออนะครับ ลืมบอกเพิ่งนึกขึ้นได้เมื่อกี้ ก็เผื่อใครหลายคนสาสงสัยนะครับว่าใช้แบบสายหรือว่าแบบไวเลสดีกว่ากัน ผมตอบได้เลยนะครับ แบบสายดีสุดนะฮะ สำหรับโทรศัพท์ใครที่มีแจ็คและสามารถเสียบได้นะผมแนะนำใช้แบบสายนะฮะ ก็น่าจะไม่ลืมอะไรละมั้งแต่ตอนนี้ก็บ๊ายบายของจริงนะครับบ๊ายบาย